เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีวิษณุย้ำรัฐบาลไม่ยุ่งแก้รัฐธรรมนูญเป็นเรื่องของกรรมาธิการแต่ไปประชุมสภาพรุ่งนี้ชี้แจงพรบตำรวจ สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทยี่สิบแปดสตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาทขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายกรัฐมนตรีปลื้มความสำเร็จจัดแข่งขันแบดมินตันระดับนานาชาติขอบคุณทุกฝ่ายที่ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขนำไทยสู่ต้นแบบจัดการแข่งขันกีฬาระดับโลก สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีโฆษกกระทรวงการคลังเผยยอดลงทะเบียนเราชนะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนแตะ เก้าแสนเก้าหมื่นหกพัน คนขณะคนละครึ่งใช้จ่ายไปแล้ว แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท ล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีสาวปาดคอครูมวยสารภาพทำเองคนเดียวหลังตำรวจเค้นสอบนานกว่า แปด ชั่วโมงขณะตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup